นี่อาไทย เวลาดูทีวีเสร็จอะนายเดินไปปิดยังไง
อ้าวจะเดินปิดทำไมก็ใช้รีโมทปิดสิครับ
เฮ้ยปิดอย่างนั้นอะมันยังกินไฟอยู่นะเคยเห็นไหมไอ้ไฟจุดแดงๆน่ะ
อ้าวมันจะกินไฟยังไงทีวีไม่ได้ทำงานแล้วคิดมากเองมันเนี่ย
มันต้องเดินไปปิดที่ตัวเครื่องต่างหาก
อ้าวแล้วงี้รีโมทจะมีปุ่มปิดไว้ทำไมอ่ะ
แบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับอาไทย เพราะการใช้แค่รีโมทกดปิดโทรทัศน์จะยังมีการกินกระแสไฟฟ้าอยู่ ซึ่งถ้าเราทำเช่นนี้เป็นประจำทุกวันก็จะเสียค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไม่น้อยทีเดียวครับ ดังนั้นการปิดโทรทัศน์ทุกครั้ง เราต้องเดินไปปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องนะครับ
เห็นไหมทีนี้ก็หัดแล้วก็ปิดเองซะนะ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ให้น้องเดินไปปิด
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค